เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้นะครับช่วงทำมาหากินคุณผู้ฟังครับตอนแรกจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของราคาน้ำตาลทรายหลังจากที่มีการกำหนดราคา อ้อยนะครับในฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาแล้วอยู่ที่ตันละ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทแต่เนื่องจากว่าคุณสามารถน้อยวันนะครับต้องเข้าไปชี้แจงเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้กับคณะรัฐมนตรีในการประชุมสัญจร นะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเลื่อนไปก่อนเดี๋ยววันพฤหัสคงจะได้คุยกันเรื่องนี้แต่ก็เดี๋ยวมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้มาพูดคุยกันนะครับ วันนี้ รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบแก้วน้ำโซเชียลแบงก์จากธนาคารออมสินเป็นชุดนะครับชุดหนึ่งก็จะมีอยู่สี่ใบด้วยกันคุณฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถาม แล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง เอส เอ็ม เอส นั้นพิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งชุดหนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน และสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมทั้งผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับและนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนในคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินนะครับ เป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนและก็เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบสามเดือนนะครับซึ่งจะเป็นเงินฝากที่ให้ดอกเบี้ยสูงแล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดเมื่อได้รับดอกเบี้ยนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับ ได้ร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสองประเภทด้วยกันคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบสามเดือนนะครับซึ่งจะให้ดอกเบี้ยในอัตราสูงแล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีเมื่อได้รับดอกเบี้ยแต่อย่างใดนะครับ นี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อขอไปครับเงินฝากดอกเบี้ย พิเศษของธนาคารออมสินซึ่งธนาคารได้ร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยการนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินดังกล่าวนะครับเป็นเงินฝากดอกเบี้ยสูงและไม่ต้องเสียภาษีเนี่ยจะมีอยู่สองประเภทด้วยกัน คำถามคือมีประเภทอะไรบ้างนะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ ธนาคารออมสินนะครับร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือน และเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบสามเดือนนะครับซึ่งจะ ให้ดอกเบี้ยในอัตราสูงแล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดเพื่อให้ท่านได้เลือกออมได้อย่างตรงใจนะครับสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนนั้นจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดหกหก ต่อปีหรือว่าเทียบกับเงินฝากประจำอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าห้า ต่อปีนะครับส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบสามเดือนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดเก้าหก ต่อปีหรือว่าเทียบเท่ากับเงินฝากประจำก็อยู่ที่ร้อยละ สองจุดสามศูนย์ ต่อปีนะครับผู้ที่สนใจก็สามารถฝากเงินได้ทั้งบุคคลธรรมดาหรือจะเป็นนิติบุคคลก็ได้นะครับบุคคลธรรมดาเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับการเปิดบัญชีก็เปิดขั้นต่ำจำนวน หนึ่งหมื่น บาทสนใจก็ฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่สามสิบธันวาคมนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไข ก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้านะครับหรือจะเป็นทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็ได้เช่นกันนะครับ ธนาคารออมสินครับขอมอบความพิเศษส่งท้ายปีกับสลากออมสินสองปีนะครับซึ่งมีให้เลือกออมทั้งแบบที่เป็นใบสลากแล้วก็แบบดิจิตอลนะครับโดยมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลรวมทั้งสิ้นมูลค่าแปดสิบล้านบาทด้วยกันแบ่งเป็นรางวัลที่หนึ่งมูลค่าสามสิบล้านบาทนะครับมีสิทธิ์ถูกทั้งหมดยี่สิบสี่งวด แล้วก็พิเศษครับเฉพาะผู้ที่ฝากสลากออมสินสองปีนะครับโดยเริ่มฝากตั้งแต่วันที่สองธันวาคมนี้ไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนี้นะครับยังมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลพิเศษมูลค่าห้าสิบล้านบาทอีกด้วยนะครับเมื่อ ฝากจนครบกำหนด ของอายุสลากแล้วเนี่ยยังจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราหน่วยละหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์นะครับซึ่งดอกเบี้ยและเงินรางวัลที่ได้รับนั้นไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับสนใจก็ฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือว่าจะฝากผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกันนะครับ นายสิทธิกร ดิเรกสุนทรกรรมการและผู้จัดการทั่วไปบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือว่าบสยนะครับได้เปิดเผยถึงผลการดำเนินงานของบสย ในช่วงสิบเอ็ดเดือนจนถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับว่าบสยสามารถดำเนินการตามภารกิจของธนาของบสยโดยบรรลุเป้าทั้งด้านการค้ำประกันสินเชื่อนะครับการแก้หนี้ผ่านบสยพร้อมช่วย การให้คำปรึกษาทางการเงินโดยมียอดค้ำประกันสินเชื่อวงเงินทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทนะครับช่วยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้ได้รับสินเชื่อจำนวนทั้งสิ้น เก้าหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด รายด้วยกันหรือว่าร้อยละแปดสิบของจำนวน เอส เอ็ม อี เป็นผู้ประกอบการกลุ่มไมโครนะครับสร้างผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจได้ สี่แสนสี่หมื่น สองพันหกร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท สามารถสร้างสินเชื่อในระบบได้จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับรักษาการจ้างงาน แปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า ตำแหน่งด้วยกัน มีฐานลูกค้า เอส เอ็ม อี สะสมรวมแล้ว แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ห้าพันสามร้อยสิบสอง รายนะครับมีกลุ่มอุตสาหกรรมที่มียอดค้ำประกันสูงสุดประกอบไปด้วยกลุ่มธุรกิจบริการ กลุ่มการผลิตสินค้าและการค้าอื่นกลุ่มเกษตรกรรมกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มและก็กลุ่มสินค้าอุปโภคและบริโภคนะครับ สำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ได้ลงทะเบียนขอรับคำปรึกษาและร่วมอบรมผ่านศูนย์ที่ปรึกษาทางการเงินหรือ เอส เอ็ม อี หรือว่ามสย เอฟ เอ Center มีจำนวนทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า รายด้วยกันนะครับหรือว่าคิดเป็นสัดส่วนความสำเร็จในการเข้าถึงสินเชื่อจากการให้คำปรึกษาอยู่ที่ร้อยละสิบหกนะครับ ธนาคารออมสินครับได้รับมอบนโยบายจากนายกรัฐมนตรีในเศรษฐาทวีสินนะครับที่ประกาศเดินหน้าการแก้ไขหนี้นอกระบบให้เป็นวาระแห่งชาติโดยธนาคารพร้อมที่จะขับเคลื่อนภารกิจขานรับนโยบายรัฐตามข้อสั่งการของนายกฤษดาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับที่ให้ธนาคารออมสินช่วยเหลือ ลูกหนี้เงินกู้นอกระบบที่ได้รับความเดือดร้อนจากการนำเงินสินเชื่อนำเงินกู้ไปใช้ประกอบอาชีพนะครับโดยธนาคารได้เปิด สินเชื่อธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบขึ้นมานะครับเพื่อใช้ในการบรรเทาความเดือดร้อนดังกล่าวโดยผู้ที่สนใจจะต้องเป็นผู้ที่มีอาชีพนะครับมีรายได้อายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปแต่ไม่เกินแต่เมื่อรวมกับอายุตัวแล้วก็ระยะเวลาในการชำระคืนแล้วเนี่ยต้องไม่เกิน หกสิบห้า ปีนะครับวงเงินสินเชื่อรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นจะอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อเดือนเป็น flat rate นะครับแล้วก็ระยะเวลาในการชำระคืนนานไม่เกิน ห้า ปีหรือว่า หกสิบ งวด สามารถที่จะใช้หลักประกันจะเป็นบุคคลหรือว่าหลักทรัพย์ในการค้ำประกันก็ได้นะครับสนใจก็ติดต่อยื่นขอสินเชื่อได้แล้วที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับ หรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า ก็ได้เช่นกันนะครับ นายวิทัยรัตนกรผู้อำนวยการธนาคารออมสินครับได้นำคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่เพื่อศึกษาดูงานความคืบหน้าในโครงการต้นแบบงานพัฒนาชุมชนแบบองค์รวม หรือว่าออมสินร่วมใจฮักขุนน่านนะครับ Holistic Area Based Model at น่านที่ตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่านในช่วงระหว่างวันที่สามธันวาคมถึงวันที่ห้าธันวาคมนะครับซึ่งธนาคารออมสินได้ริเริ่มโครงการต้นแบบงานพัฒนาชุมชนแบบองค์รวม โดยร่วมกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยการสนับสนุนการก่อสร้างโรงงานแปรรูปกาแฟและอุปกรณ์ในโครงการพัฒนาแปลงกาแฟคุณภาพเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับแล้วก็แก้ปัญหาการทำลายป่าต้นน้ำซึ่งขณะนี้เนี่ยโรงงานแปรรูปกาแฟได้เริ่มดำเนินการแปรรูปให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมกับมูลนิธิ จำนวนสองร้อยครัวครอบครัวแล้วนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ หมู่บ้านทั้งหมดห้าหมู่บ้านด้วยกันโดยเป้าหมายของมูลนิธิเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ของเกษตรกรที่เดิมมีรายได้จากการขายเมล็ดกาแฟสดหรือที่เรียกว่าเชอรี่ในราคากิโลกรัมละยี่สิบเอ็ดบาทนะครับแต่เมื่อมีโรงงานแปรรูปกาแฟแล้วเนี่ยจะมีรายได้เพิ่มขึ้น สองจุดห้า เท่า สำหรับโครงการต้นแบบงานพัฒนาชุมชนแบบองค์รวมทางธนาคารออมสินจะเข้าไปดำเนินการทั้งสิ้น ในสิบด้านด้วยกันนะครับได้แก่ด้านแหล่งทุนและปัญหาหนี้สินด้านความรู้ทางการเงินด้านส่งเสริม ด้านการแพทย์และคุณภาพชีวิตนะครับด้านสาธารณูปโภคพื้นฐานด้านการจัดการขยะด้านศาสนาและการศึกษาด้านการท่องเที่ยวด้านการสร้างงานสร้างอาชีพด้านความร่วมมือกับมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงด้านความร่วมมือโดยธนาคารร่วมกับกรมป่าไม้ สำหรับธนาคารออมสินได้ตั้งเป้าหมายที่จะมีผู้ได้รับประโยชน์จำนวนทั้งหมด หนึ่งหมื่น รายด้วยกันนะครับแล้วก็เป้าหมายแปลงกาแฟจะได้ผลผลิตจำนวนหกร้อยไร่และได้มีการตั้งเจตนาที่จะดำเนินการในโครงการต้นแบบงานพัฒนาชุมชนแบบองค์รวมให้ได้ปีละหนึ่งแห่งนะครับซึ่งปีหน้าคาดว่าจะมีการดำเนินการในพื้นที่ภาคใต้นะครับ เช้าวันนี้ครับนายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับ ได้พาคณะสื่อมวลชน ลงพื้นที่ โครงการพัฒนาชุมชนแบบองค์รวมที่ออมสินห่วมใจฮักขุนน่านนะครับที่ตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน ในระหว่างวันที่สามถึงวันที่ห้าธันวาคมนะครับก็ต่อเนื่องมาจากข่าวเมื่อสักครู่นี้โดยช่วงเช้าวันนี้เนี่ยได้ไปเยี่ยมชมดูงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสจุกนะครับและก็การดำเนินงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสมที่อาคารส่งเสริมสาธารณสุขหมู่บ้าน สนับสนุนโดยธนาคารออมสินนะครับซึ่งรับผิดชอบการดำเนินงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านณอาคารส่งเสริมสาธารณสุขหมู่บ้าน สนับสนุนโดยธนาคารออมสินในการปรับปรุงอาคารโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพ ประจำตำบลนะครับแล้วก็มอบรถมอเตอร์ไซค์จำนวนสิบคันสำหรับอสมใช้ทดแทนการเดินเท้ารวมถึงกระเป๋าทางการแพทย์พร้อมกับอุปกรณ์ด้วยนะครับการเยี่ยมชมรพสตและก็อสมเป็น หนึ่งในสิบด้านที่ธนาคารออมสินต้องการพัฒนาภายใต้โครงการพัฒนาต้นแบบงานพัฒนาชุมชนแบบองค์รวมนะครับ เอาละครับมาดู ช่วง ทำมาหากินนะครับเรื่องราวของราคาอ้อย มีรายงานเมื่อวันที่ Wednesday วันพุธนะครับวันที่ยี่สิบเก้าเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทางกบ นะครับได้ให้ความเห็นกบหรือว่าคณะกรรมการบริหาร ได้ให้ความเห็นชอบ ราคาอ้อยขั้นต้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับโดยนายนราธิปอนันตสุข หัวหน้าสำนักงานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยนะครับเปิดเผยว่า คณะกรรมการบริหารสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยเนี่ย ได้มีการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับแล้วก็เห็นชอบการกำหนดราคาอ้อยขั้นต้นและผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นต้นในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่ระดับความหวาน สิบ ซี ซี เอส ในอัตราตันละ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับโดยจะใช้ราคาอ้อย ของเขตต่ำสุดไม่เกินร้อยละเก้าสิบห้าของราคาคำนวณโดยสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือว่าสอนอได้กำหนดให้เปิดรับฟังความเห็นหรือว่าประชาพิจารณ์จาก ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียในวันที่ แปด ธันวาคมนี้นะครับที่ห้องประชุมของสอนอหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายนะครับ คุณนราธิปบอกว่าถึงแม้ว่าราคาอ้อยขั้นต้น ในปีในฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะอยู่ที่ราคาตันละ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับซึ่งถือว่าเป็น สถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าชาวไร่อ้อยเองเนี่ยก็จะไม่รับประโยชน์เพิ่มอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนักเนื่องจากมีปัจจัยสองปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ปัจจัยที่หนึ่งคือต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นทั้งราคาปุ๋ยเคมีค่าแรงและก็การตัดอ้อยสดนะครับแล้วก็ปัจจัยที่สองคือผลกระทบจากการที่ไทยเนี่ยเข้าสู่ภาวะเอลนีโญหรือว่าภัยแล้งซึ่งจะทำให้ผลผลิตอ้อยในฤดูหีบนี้ลดต่ำลงโดยคาดการณ์ว่า จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบกว่าล้านตันนะครับเท่านั้นจากฤดูหีบที่ จากฤดูที่แล้วนะครับซึ่งมีถึง เก้าสิบสามล้านแปดแสนแปดหมื่นตันด้วยกันนะครับ จากปัจจัยดังกล่าวนี้ทำให้ชาวไร่อ้อยได้เตรียมเสนอในเวทีประชาพิจารณ์วันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับที่จะเพิ่ม ในเวทีประชาพิจารณ์ ที่จะเพิ่มการประกาศราคาอ้อยขั้นต้นเป็นตันละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับเนื่องจากเห็นว่ามีความเป็นไปได้ เพราะว่าราคาที่ประกาศตันละ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทนั้นยึดเขตต่ำสุดซึ่งมีเพียงสองเขตเท่านั้นนะครับคือเขตสองแล้วก็เขตสี่จากทั้งหมดเก้าเขตด้วยกัน ซึ่งหลังจากมีการประชาพิจารณ์ก็จะมีการเสนอ เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเห็นชอบต่อไปนะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าจะเป็นวันที่แปดธันวาคมนะครับซึ่งกอนเองก็จะมีการพิจารณากำหนดวันปิดหีบด้วยโดยคาดว่าจะเป็นวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นายนราธิปกล่าวว่าชาวไร่อ้อยภาพรวมเนี่ยในภาพรวมเนี่ยนะครับชาวไร่อ้อยยังคงคาดหวังว่าจะได้รับเงินช่วยเหลือการตัดอ้อยสดเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ใน ฤดูการหีบปี สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งรัฐบาลรับปากเอาไว้ว่าจะช่วยเหลือส่วนฤดูกาลหีบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยคาดว่าจะเปิดหีบได้ในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ก็ยอมรับนะครับว่าขณะนี้เนี่ยเงื่อนไขต่างๆยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีแนวปฏิบัติเช่นเดิมหรือไม่อย่างไรคงจะต้องมีการหารือกันซึ่งในข้อเท็จจริงแล้วควรจะสรุปก่อนที่จะเปิดหีบนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนให้ชาวไร่อ้อยในการตัดอ้อยสดด้วยนะครับ ขณะเดียวกันมีรายงานครับบอกว่าการประมาณการราคาอ้อยขั้นต้นเนี่ยผลตอบแทนการผลิตและการจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นต้นฤดูการผลิตที่ หกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับเป็นการคำนวณจากปริมาณอ้อยที่ แปด จำนวน แปดสิบสอง ล้านตัน แปดสิบสองจุดสี่ ล้านตันนะครับซึ่งจะมีปริมาณน้ำตาลทรายเฉลี่ย ตันอ้อยละ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสองห้า กิโลกรัมนะครับน้ำตาลบริโภคภายในประเทศ จะมีจำนวน ยี่สิบห้าล้าน เจ็ดแสนสองหมื่น กระสอบด้วยกันซึ่งคิดเป็นจำนวนรวมคือ สองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น ตันนะครับประมาณราคาน้ำตาลทรายส่งออกรวมพรีเมียมจะอยู่ที่ปอนด์ละ ยี่สิบหกจุดสี่เจ็ด เซนต์ด้วยกันนะครับอัตราแลกเปลี่ยน โดยอัตราแลกเปลี่ยนจะอยู่ณ ราคา สามสิบห้าบาทห้าสิบเอ็ด สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐนะครับ จากบริษัทอ้อยและน้ำตาลทรายราคาน้ำตาลทรายในประเทศที่ปรับราคาหน้าโรงงานกิโลกรัมละสองบาทจะทำให้ราคาน้ำตาลขาว จะทำให้ราคาน้ำตาลทรายขาวธรรมดาแล้วก็น้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์เนี่ยมาอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบเอ็ด บาทและ ยี่สิบสอง บาทตามลำดับนะครับส่งผลให้ราคาอ้อยขั้นต้นเฉลี่ยทั่วประเทศจะอยู่ที่ตันละ หนึ่งพันห้าร้อยห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์นะครับแต่ว่าราคาที่ประกาศตามระเบียบจะต้องอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าของราคาคำนวณได้จึงทำให้ราคาประกาศอยู่ณตันละ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทที่ความหวาน สิบ ซี ซี เอส นะครับส่วนจะเพิ่มอย่างไรก็อยู่ที่กอนจะเป็นผู้พิจารณานะครับ สำหรับการเปิดหีบอ้อยของโรงงานน้ำตาลจำนวน ห้าสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศนั้นยอมรับว่าอัตราการใช้กำลังการผลิตของโรงงานค่อนข้างต่ำนะครับเพราะว่าหีบอ้อยได้เพียง สามถึงสี่ เดือนเท่านั้นก็ต้องปิดหีบแล้วเลยทำให้ภาพรวมต้นทุนการหีบอ้อยของไทยเราสูงเมื่อเทียบกับบราซิลซึ่งมีอ้อยหีบเฉลี่ย ปีหนึ่ง หกถึงแปด เดือนด้วยกันนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยโรงงานก็มีการแย่งอ้อยมาหีบด้วยการเสนอราคาที่สูงเพื่อเป็นการชิงอ้อยเนื่องจากมีการขยายกำลังการผลิตและการตั้งโรงงานใหม่เพิ่มขึ้นแต่ไม่ได้มีแผนที่จะส่งเสริมการปลูกอ้อยที่เพิ่มขึ้นตามจึงเป็นอีกปัญหาหนึ่งของสังคมไทยนะครับ ขณะเดียวกันครับเรื่องของราคาน้ำตาลทรายคุณผู้ฟังครับ สถานการณ์แล้วก็แนวโน้มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับนายเจริญแก้วสุขใส ประธานกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอทนะครับได้ กล่าวถึงการคาดการณ์สถานการณ์ราคาน้ำตาลในตลาดโลกนะครับว่าขณะนี้เนี่ยราคาน้ำตาลทรายพุ่งขึ้นเนื่องจากประเทศอินเดียงดการส่งออกน้ำตาลทรายนะครับซึ่งไทยจะเป็นประเทศผู้ส่งออกน้ำตาลทรายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นอันดับที่สามของโลก รองจากอินเดียและก็บราซิลตามลำดับนะครับดังนั้น ประเทศที่ส่งออกน้ำน้ำตาลทรายสามประเทศหากมีประเทศใดขาดแคลนน้ำตาลทรายก็จะได้รับผลกระทบแน่นอนนะครับโดยปัจจัยที่ทำให้อินเดีย ต้องงดการส่งออกน้ำตาลทรายเนื่องจากประสบกับปัญหาภัยแล้งจากเอลนิโญนะครับประกอบกับความต้องการน้ำตาลทรายในประเทศเนี่ยสูงขึ้นเลยทำให้ต้องงดส่งออกน้ำตาลทรายมาเป็นเวลานานหลายเดือนแล้วนะครับทำให้น้ำตาลทรายในตลาดโลกมีราคาสูงขึ้นนะครับ ส่วนของประเทศไทยเรานั้น เนื่องจากต้นทุนการผลิตสูงขึ้นเพราะมีปัญหาภัยแล้งค่าปุ๋ยแล้วก็พลังงานสูงขึ้นทางคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายจึงได้ทำงานและก็พูดคุยร่วมกับภาครัฐและเอกชนและก็เกษตรกรในตอนแรกขอปรับราคาน้ำตาลขึ้นไปกิโลกรัมละสี่บาทนะครับแต่ภาครัฐอนุญาตให้กิโลกรัมละสองบาทเท่านั้น ซึ่งจากการพูดคุยกับผู้ผลิตน้ำตาลทรายในประเทศไทยเนี่ยมองว่าน้ำตาลทรายในประเทศไม่น่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจากฤดูหีบอ้อย เนื่องจากฤดูการหีบอ้อยจะเริ่มในเดือนพฤศจิกายนถึงถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายใหม่เข้ามาอย่างไรก็ตามเนี่ยในเรื่องราคายังไม่เป็นไปตามความต้องการของชาวไร่อ้อยที่ต้องการกิโลกรัมละสี่บาทนะครับซึ่งก็เป็นธรรมดานะครับที่ชาวไร่อยากจะให้ราคาเนี่ยเป็นไปตามกลไกตลาดโลกแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการและก็ภาครัฐที่จะต้องพูดคุยกันต่อไปด้วยนะครับ คุณเจริญบอกว่าเอลนิโญเนี่ยทำให้ไทยส่งออกข้าวกับน้ำตาลทรายได้มากขึ้นซึ่งในส่วนของน้ำตาลทรายนั้นไม่ต้องกังวลครับว่าจะขาดตลาดเพราะว่าจะถึงฤดูกาลหีบอ้อยอยู่แล้วนะครับซึ่งก็สามารถที่จะเติมเต็มได้แม้ว่าราคาจะมีการปรับขึ้นมาบ้างก็ตามโดยในช่วงนี้ปรับขึ้นมากิโลกรัมละสองบาทนะครับในภาคอุตสาหกรรมก็ถือว่ายังรับได้อยู่ ส่วนอาหารเครื่องดื่มและขนมที่ได้รับผลกระทบจากราคาน้ำตาลทรายที่ปรับขึ้นมาก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับจากต้นทุนที่เพิ่มขึ้นแต่ยังไม่มีการปรับราคาขายปลีกสินค้านะครับเนื่องจากเศรษฐกิจในภาพรวมทั่วโลกเนี่ยยังไม่ดีนักการปรับราคาขึ้นทำได้ยากครับเนื่องจากมีเครื่องดื่มหลายรายใช้การลดปริมาณน้ำตาลทรายลงนะครับซึ่งก็จะทำให้เสียภาษีน้อยลงจากการเก็บภาษีความหวานด้วยนะครับ สำหรับแนวโน้มอุตสาหกรรม น้ำตาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นขึ้นอยู่กับประเทศอินเดียนะครับถ้าเกิดว่าอินเดียยังส่งออกไม่ได้เนี่ยราคาน้ำตาลทรายก็จะยืนอยู่ในระดับนี้ต่อไปซึ่งอินเดียได้ประกาศงดการส่งออกน้ำตาลทรายไปเรื่อยๆนะครับและยังไม่ระบุว่าจะถึงวันไหนขณะเดียวกันยังขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศในปีหน้าด้วยนะครับ ส่วนของไทยเรานั้นยืนยันว่าน้ำตาลทรายไม่ขาดตลาดแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าไทยเราขายภายในประเทศร้อยละยี่สิบแล้วก็ส่งออกร้อยละเจ็ดสิบนะครับซึ่งผู้ส่งออกถ้าสามารถปรับราคาได้ก็จะปรับในส่วนของปริมาณน้ำตาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังมีอยู่นะครับเนื่องจากว่าปีนี้เริ่มมีการหีบอ้อยแล้วต้องติดตามสถานการณ์ของน้ำตาลทรายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไปนะครับปัจจัยที่จะต้องจับตามองในปีหน้าเนี่ยคือเรื่องของอินเดียกับปรากฏการณ์เอลนิโญว่าจะมีความรุนแรงมากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งตอนนี้มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องน้ำและก็เรื่องภัยแล้งที่อาจจะแล้งจัด ทำให้การปลูกอ้อยเนี่ยต้องมีระบบน้ำที่ดีและทั่วถึงนะครับดังนั้นจึงฝากถึงรัฐบาลช่วยดูเรื่องการบริหารจัดการน้ำแล้วก็ระบบชลประทานทั้งประเทศด้วยนะครับรวมทั้งเรื่องของต้นทุน เรื่องเกษตรแปลงใหญ่ Smart Farming ปัจจัยการผลิตของเกษตรกรและก็เรื่องการลดต้นทุนเพื่อให้สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ด้วยนะครับ นายวิสิทธิ์ลิ้มลือชารองประธานกรรมการหอการค้าไทยบอกว่าตอนนี้ทั่วโลกในต้นทุนภาคการเกษตรขยับขึ้นจากราคาพลังงาน ปัญหาของไทยคือต้นทุนสูงขึ้นนะครับแต่ว่าราคาขายเนี่ยยังต้องดูแลในฝั่งของผู้บริโภคราคาน้ำตาลในตลาดโลกและก็ในประเทศจึงมีความแตกต่างกันออกไปซึ่งขณะนี้รัฐบาลมีการอนุมัติมาแล้วนะครับกิโลกรัมละสองบาทด้วยกัน ในส่วนของอาหารและเครื่องดื่มได้รับผลกระทบบ้างเล็กน้อยแต่อุตสาหกรรมก็จะพยายามปรับลดน้ำตาลในแต่ละสูตรอยู่แล้วนะครับดังนั้นจึงคิดว่าน่าจะมีทางออกอยู่นะครับเอาละครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้ร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นเงินฝากดอกเบี้ยสูงแล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีคำถามคือ ผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ว่านี้เนี่ยมีชื่ออะไรบ้างมีอยู่สองประเภทนะครับคำตอบก็คือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนและก็เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบสามเดือนนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ
คนสมัยนี้เขาออมด้วยการใช้ ใช่ ใช้เพื่อเพิ่มมูลค่า ใช้เพื่อการลงทุน ใช้เพื่อพัฒนาตัวเอง ใช้เท่าไหร่ อย่าลืม